เสียงฉับฉับฉับดังมาจากห้องน้ำตอนตีสาม เราสะดุ้งตื่นทั้งที่ไม่น่ามีใครอยู่ คิดว่าหูฝาดเลยพลิกตัวจะนอนต่อ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนเหมือนอยู่ข้างๆหู เราลุกพรวดเดินไปเปิดประตูห้องน้ำช้าๆ แสงไฟสลัวสัวจากโถงทางเดินส่องเข้าไป บนเคาน์เตอร์ กรรไกรตัดผมอันใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมา มันลอยขึ้นจากพื้นช้าๆ ปลายแหลมจ่อตรงที่เคยเป็นกระจก แล้วฉับ ฉับ มันเริ่มขยับเอง เหมือนกำลังตัดอากาศอย่างคล่องแคล่ว ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เราไม่รอให้มันหันมาหา คว้าไม้กวาดเขี่ยมันลงถังขยะแล้วปิดฝาแน่น ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยเห็นมันอีกเลย แต่บางคืนเวลาเรายืนแปรงผมหน้ากระจก เรายังรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านต้นคอ และได้ยินเสียงฉับฉับแววแววมาจากข้างหลังเสมอ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง